สวัสดีครับ Aoo Run ครับ เมื่อเช้ามาทำคลิปเรื่องวิธีสร้างฐานไปอัลตร้าแต่ทำไปทำมาดันกลายเป็นเรื่องอื่นซะงั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จากจะมาพูดเป็นข้อปฏิบัติจริงจังแล้วครับ ข้อหนึ่งครับ วิ่ง full บ่อยๆครับ ให้ร่างมันจำครับ จำอะไรจำระยะท้ายๆครับ คือไอโลสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดอะไรนู่นนะครับ มันเป็นการจำลองความรู้สึกและสภาพตอนอัลตร้ามาครับ ทำไมวิ่ง ยาว ยี่สิบ สามสิบ ไม่ได้ บางคนเรียก ยี่สิบ สามสิบ คือยาวแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นในจะไปอัลตร้ามันคือไม่ยาวครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการปรับการอะไรกันนะครับ เพราะว่าก็ถ้าถ้ามหาสมุทรเราคือเท่านี้ นะครับ ไอ หย่อมน้ำหรือบึงหรืออะไรมันก็ย่อมไม่ใหญ่เท่ามหาสมุทรนั่นแหละครับ ฉันใดฉันนั้น เพราะฉะนั้น ยี่สิบ สามสิบ โลมันจึงเรียกว่าไม่ยาวครับนะครับ แล้วทำไมมันไม่พอก็เพราะมันน้อยไปครับ เรายังไม่ได้ถึงสภาพหรือสภาวะตรงอัลต้านั่นนะครับ จึงบอกว่าข้อแรกให้วิ่ง full บ่อยๆครับ คนจะไปอัลตร้ายังไงต้องผ่าน full ครับ ยังไง full ต้องเป็น เป็นเหมือนทางผ่านกิโลนึงให้ได้ครับ ทำพยายามทำบ่อยๆจนเกิดความคิดนี้นะครับ ข้อสองครับ เน้นวิ่ง easy กับ tempo ครับ อ่า วิ่ง easy นี่เป็นของตายอยู่แล้วครับ ถ้าจะไปยาวๆนะครับ เรา หัวใจเราสูงไม่ได้ครับ อันนี้ข้อแรกข้อสำคัญเลยครับ คนคนวิ่งยาว ถ้าหัวใจสูงก็ไปไม่ไหวครับ แต่ที่ให้วิ่ง tempo ด้วยสอดแทรกขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือว่าการวิ่ง tempo มันเร็วพอสมควรนะครับ แต่ว่าเร็วในความหนักเหนื่อยที่เรายังรับได้นะครับ มันคือการฝึกเร็วแบบยืนระยะนั่นแหละครับ อย่างที่ผมเคยพูดถึงไปว่าวิ่งยาวไงให้เร็วก็คือแบบนี้ครับ วิ่งสิบโล sub หนึ่ง วิ่งยี่สิบเอ็ดโล sub สองอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกินกว่านี้โซนสี่โซนห้ามันเหนื่อยไปครับ เหนื่อยไปสำหรับระยะยาวๆครับ แล้วมันจะหมดซะก่อนนะครับ อันนี้ผมพูดใน average คนทั่วไปที่ไม่ใช่ elite ไม่ใช่สายแบบว่า แรงๆ sub สิบอะไรอย่างนั้นนะครับ ข้อสามครับ เพื่อนอาจจะคิดค้นสูตรเรียกพลังอัลตร้าครับ แบบเร่งด่วนครับ ผมยกตัวอย่าง ผมยกตัวอย่าง ผมเคยทำนะครับ วิ่งสามสิบโล บี ทู บี ติดๆหลายวันเลยครับ ช่วงผม ต้องการเรียกพลังอัลตร้านะครับ หมายถึงผมวิ่งผมวิ่งอยู่ปกติทั่วไปสิบโลสิบห้าโล แต่ว่าอยู่ๆผมอยากจะเรียกพลังอ่ะนั่นแหละ ด้วยเป้าหมายอะไรก็ไม่รู้เช่นแบบอ่ะอีกสองสามเดือนมีแข่งมีโรงงานกระทันหันอะไรอย่างนี้นะครับ เรียกแบบเร่งด่วนคือผมวิ่งสามสิบติดกัน สามสี่ วันเลยครับ คือบิวพีคไปเลยครับ <laughs> ข้อนี้มันต้องระวังดีๆ จริงๆไม่ถูกไม่มีหลักใดรับประกันนะครับ ผมคิดของผมเองครับ คือมาดีๆ แล้วบิวพีคแม่งเลยครับ ก็นั่นแหละครับ ต้องระวังการบาดเจ็บนะครับ กับกะช่วงจังหวะที่จะทำดีๆครับ ว่ามันใกล้ช่วงแข่งไปหรือเปล่าหรือเนิ่นเกินไปอะไรนี้นะครับ เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะไม่ออกดอกออกผลพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กะดีๆครับ ผมก็บอกไม่ค่อยได้ครับ อาจจะแบบสมมุติเดือนหน้าสองเดือนมีงานจะลง แต่ว่าเราขี้เกียจมานานอย่างเงี้ยนะ ก็เอาล่ะ เออ อาจจะสักช่วงเนี้ยกำลังดีบิวพีคแม่งเลย อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วต้องให้เหลือเวลาพักพอสมควรด้วยนะครับ หรือจะพักแบบพอพอดีพอดีแล้วแข่งต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนครับ อีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งวิ่งห้าสิบโลครับ จากสัปดาห์ละหนึ่งวัน ค่อยๆลดลงมาเหลือห้าวันครั้ง สี่วันครั้ง สามวันครั้งจนกระทั่ง บี ทู บี ได้นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่เป็นสูตรที่สองที่ผมก็ใช้ครับนะครับ ก็สูตรพวกนี้ไม่ตายตัวครับ เป็นเรื่องจริต เรื่องความชอบ ความเหมาะ ความไหวของใครของมันเลยครับ แล้วบอกขอย้ำอีกทีไม่มีหลักวิทยาศาสตร์รับประกันใดๆไม่มีครับ ไหวก็ทำครับ ถ้าคิดว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อสวัสดิภาพอย่าทำครับนะครับ ข้อสี่ครับ พักกระโหลดให้เป็นครับ วันพักก็คือวันพัก พักจริงจังครับนะครับ อาจจะไป cross training ว่ายน้ำปั่นจักรยาน body weight แบบนี้ถือว่าพักก็ได้ครับ ใครจะถือว่าพักคือ พักคือไปกินชาบู ไปกินปิ้งย่าง กินเบียร์ก็ได้อีกครับ ผมทำหมดครับ ถ้าไม่วิ่งอ่ะผมเรียกพักหมดเลยครับนะครับ สอง นอนให้พอให้เต็มอิ่มทุกคืน อันนี้สำคัญมากครับ ต่อให้เราพักอะไรดื่มเบียร์ดื่มอะไรก็แล้วแต่กินหนักกินอะไรมากแต่ต้องนอนให้เต็มอิ่มครับ ถ้านอนไม่หลับนอนกระสับกระส่ายนอนไม่กี่ชั่วโมงอันนี้ไม่พออยู่ดีครับ ไม่ไม่พอสำหรับการที่ร่างเราจะสร้างอะไรขึ้นมานะครับ กินของที่มีประโยชน์และจำเป็นครับ ในสัดส่วนที่เหมาะสมด้วยนะครับ จะอะไรเท่าไหร่ก็ไปศึกษาตามทางตัวเองครับผม อบอกไม่ได้เรื่องกินเรื่องใหญ่ <laughs> เรื่องปากใครปากมัน แต่ว่า โปรตีนอย่าขาดครับ ถ้าถ้าจะขอเน้นหนึ่งอย่างนะ โปรตีนอย่าขาด เพราะมันจำเป็นกับกล้ามเนื้อกับการซ่อมแซมนะครับ ส่วน carb น่ะ แล้วแต่สายเลยครับ เยอะน้อยหรือจะ load ไม่ load แล้วแต่สายครับ สาย load สายไม่ load ไม่เหมือนกัน เยอะน้อยก็ไม่เหมือนกัน การดูดซึมก็ไม่เหมือนกัน ก็ให้ศึกษาให้เหมาะกับสไตล์ตัวเองนะครับ สุดท้ายครับ จำกัดความ ultra ในรูปแบบของตนครับของเพื่อนเองครับ เท่าไหร่เรียก ultra อ่า ผมเห็นโลกนี้เขานับที่ห้าสิบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ ผมว่าอะไรเกินสี่สองผมก็ ultra แล้วครับ ก็คือไม่เลิกอะครับ นั่นแหละ แต่ผมก็นับนะครับสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าบางทีผมก็ยังไม่เรียก ultra ผมก็เรียก full อะครับ แต่ห้าสิบขึ้นไปผมก็เรียก ultra นั่นแหละครับ แล้วก็จำกัดความเสร็จแล้วก็ค่อยๆบิวตัวเองขึ้นไปครับ อย่ากระชากครับ ถ้าเพื่อนไต่มาจาก full นะครับ เพื่อนก็ไปห้าสิบก่อนเนี่ยแหละครับ ถูกต้องแล้วครับ ห้าสิบไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนจนเป็นเป็น full แล้วครับ แล้วก็ไปหกสิบก็ทำงี้ครับ ไปหกสิบไปหกสิบแล้วก็ไปเจ็ดสิบร้อยแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเดินหน้าลูกเดียวเหมือนกัน เหมือนการเพิ่มระยะที่ผมเคยบอกไปแล้วครับ ไปข้างหน้าได้นิดนึงถอยกลับมาสักสองก้าวแล้วก็ให้กระโดดไปอีกอย่างนี้ครับ เช่นไปห้าสิบห้าสิบห้าสิบแล้วก็กลับมาซ้ำที่ full ใหม่ให้มันแน่นครับ แล้วอีกวันก็ไปหกสิบแบบนี้ครับนึกออกปะแล้วเราก็ไปหกสิบห้าสิบ full แล้วก็ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วก็กลับมาห้าสิบ full อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังแบบนี้ครับฐานจะแน่นครับ ข้อสรุปของข้อนี้คืออย่ากระชากครับ ค่อยๆปั้นฐานไปให้แน่นครับ เอาล่ะจบแล้วครับ วิธีสร้างฐานไปอัลตร้าแบบข้อปฏิบัติจริงจังไม่หลอกแล้วครับ สวัสดีครับ